ทีเด็ดบอล สปอร์ตพูลแปดแปด
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมป๋าจุนสดือจุน ก่อนจะฟังทัศนะบอลวันนี้ ขอฝาก account ที่ดีแบบโคตรเซียนเรียกพ่อ แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด อย่าลืมมีแอดด้านหน้าด้วยนะครับ วันนี้ป๋าจุนสดือจุนจะพามาพบกับคู่เด็ดระหว่างแฮร์ธ่าเบอร์ลินพบกับโคโลญในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ เจ้าบ้านเองแม้ว่าเกมในบ้านช่วงหลังจะทำผลงานได้ดีพอตัวก็ตามที แต่ต้องบอกว่าทางด้านทีมเยือนเอง ฟอร์มในลีกช่วงหลังก็ทำผลงานได้ดูไม่ขี้เหร่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเทียบดูจากความพร้อมและสภาพทีมแล้วต้องบอกว่าโคโลญเองก็บุกมาด้วยสภาพทีมที่ดูพร้อมรบกว่า เกมนี้ถ้าเลือกผู้ชนะมองว่าโคโลญมีภาษีมากกว่าครับ ป๋าจุนสลือจุนฟันธงมองและเชียร์โคโลญมีโอกาสชนะมากกว่าครับ ก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืม แอดไลน์มาได้ที่ แอท เอส พี พี แปดแปด หรือกดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ